คู่บุพเพสันนิวาสผู้เจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไงพงงบอกธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุนะศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกันนะเราทําศรัทธาให้ดีศรัทธาในผู้เจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาผู้เจ้าเหมือนกันเราทําศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกันนะมันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืม ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอ่าผู้เจ้ามีสี่อย่างนะอ่าชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มีอ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มีนะอ่าพยายามทําตนให้เป็นเทวดาจะทำตนเป็นผีนะอ่ามีศีลให้ดีมีจาคะเสียสละแบ่งปันฉันจะสละเท่านี้ให้ผัวสกิได้ยาและเปลืองโอ้จาคะไม่เสมอกันมันต้องโขนุนเลย เมียทำเท่านี้ปัวเออดีเธอทําเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทําอย่างนี้ละนะละความจะมนีจาค่าเสมอกันปัญญาเสมอกันผู้้าบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ยได้อยู่ด้วยกันทั้งในภพนี้และก็สัมปรยะภพหน้าก็ได้เจอกันอีกนะดังนั้นพอมาดูว่าภพหน้าเจอกันก็แสดงสมมุติว่าภพเนี่ยคือภพหน้าของที่เราเมื่อตายไปเมื่อสักครู่ เราได้เจออีกก็นเนี่ยแหละมันมาเจอกันแล้วศีลมันเสมอกันจากศรัทธาปัญญาฮนะดังนั้นคู่ของเรานะวันเนี้นะถ้ามันไปกันได้เนี่ยแสดงว่าเราสร้างมาพอๆกันนะอ่าสร้างสอย่างนี้